โอ้โดนัทโอ้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกแม่ลืมไม้เบียร์ เอาแม่มีเบียร์อยู่เตานี่เหรอนี่ ใจอย่างไปยันนะลูกตั้งใจเรียนนะลูก
จ้าแม่
ขึ้นรถขึ้นรถโดนัท ไปโรงเรียน
บ๊ายบายนะแม่ไปก่อนนะ
ไปแม่ แกการบ้านเสร็จยัง
ถึงแล้วจ้า
อ๋อ เอามาลอกหน่อยสิ
ไม่ตอนเย็นแกต้องไปส่งฉันก่อน
ที่ไหนอีก
ที่เดิมจ้ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่เลยจ้ะเพื่อนส่งใหม่นะเดี๋ยวฉันให้การบ้านแค่รอบ
เออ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 โอเคโอเค
เอาใจทำ นูว่าผมอยู่นู
แล้วกันนั่นก็มึงไปเลยโดนัทแล้วก็ให้มึงมีความสุขนะเพื่อน
ความใจนะเพื่อน ไปแล้วแหละ พร้อม
อ๋อมาแล้วเหรอ
นี่
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอ
อืมเดี๋ยวนั้น เราก็คบกันมา3 เดือนแล้วนะ ถ้าเราขอมีอะไรด้วยสักอีกสักครั้งหนึ่งจะได้ไหม
เฮ้ยฟอร์มมันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
เออน่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรารับผิดชอบเอง
อืมก็แล้วแต่เลย ไปก่อนนะฟอร์มนี่มาแล้วอ่ะ
ไว้เจอกัน
บ๊ายบายไปก่อนนะ งงช่วงนี้คือเครียดๆอ่ะ
เครียดอะไรของมึงอ่ะ
ประจำเดือนยังไม่มาเลยอ่ะ
โอ้ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวกูปาไปซื้อที่วัดคันชวนไอ้รู้ไปเลย
หนูมาเจอที่สำคัญค่ะ เฮ้ย นี่ดรีมใช่ไหม เราท้องได้ไงวะ
โดนัทออกมาแม่เดียว ว่าออกมาแม่เดียวได้ยินไหม
เฮ้ยแม่
นี่คืออะไรโดนัท แม่ถามว่านี่คืออะไร แม่ถามว่านี่คืออะไร แม่ต้องให้น้องไปเรียนไม่ใจเออ
ขอโทษแม่
เออ น้องอยากเรียนได้ไหม
ไม่อยากเรียนเลย
ตอนนี้ก็มึงไปเอาเด็กออก
ไม่เอาออกอะแม่
ถ้ามึงเก่งนักมึงก็ออกจากบ้านกูไปเลย ออกไปเลย
ลูกมันอยู่โน่นเนาะ เดี๋ยวฉันพาไปเอง มาโดนัท
ไม่เป็นไร
มา ไปสิโดนัทไปคุยรู้เรื่องเลยไป
ฟอร์มมันมีอะไรจะบอก
เดี๋ยวก่อนเล่นเกมอยู่
แต่มันสำคัญมากเลยนะ
งั้นก็บอกมา
มันท้องอ่ะ
แล้วไปซ้อมมากับใคร
ก็หนูจะไปท้องกับใครอ่ะก็หนูมีพี่คนเดียวนี่
ไม่รู้แหละแต่ต้องไปเอาเด็กออก
ไม่หนูจะเก็บเด็กไว้นี่เด็กทั้งคนเลยนะ
ไปเอาเด็กออกซะ
ไม่เป็นไรนะมึง
ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วย มีลูกไปรักดี ทำไมพ่อแม่เสียใจ ฉันไม่อยากอยู่แล้ว เฮ้ย เลือด
เป็นอะไรโดนัทเป็นอะไรอ้าวมันเป็นอะไร
ถ้าฝันไม่ดีอย่างแก
ฝันว่าอะไรอ่ะ
ฉันฝันว่าฉันท้องอ่ะ
โหแต่เรื่องท้องเดี๋ยวฉันพาไปปรึกษาคุณครู
ได้แค่ขอบคุณนะ
ไปเดี๋ยวฉันพาไป แก หรือว่าเราจะพาฟอร์มไปปรึกษาด้วย เรื่องนี้
ได้นะ
โอเค แกจะชวนเองหรือเปล่า
เดี๋ ยวเราไปเชิญเองก็ได้
โอเค อ่ะแกเรามาส่งกันตรงนี้นะคุณครูให้คำปรึกษาดีนะ เชิญเลย
ขอบใจนะแก สวัสดีค่ะคุณครู หนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ
อ่ะเข้ามานั่งก่อนสิลูก อ่ะว่าไงลูก
คือว่าหนูสองคนเป็นแฟนกันนะคะครู แล้วมันก็มีเรื่องอย่างว่าค่ะซึ่งหนูก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่ามันจะเกิดขึ้นกับหนูตอนไหนอะค่ะครูหนูเลยอยากจะมาขอคำปรึกษาจากครูหน่อยอะค่ะ
โอเคโอเคใจเย็นๆนะลูกนะทุกปัญหาต้องมีทางออก ถ้าเรื่องอย่างว่าครูมีวิธีทางออกถึงสองวิธี วิธีที่หนึ่งลูกต้องทานยาคุมแต่อาจจะส่งผลเสียกับร่างกายของลูกส่วนวิธีที่สอง ลูกต้องใส่ถุงยางอนามัยมันสามารถป้องกันได้ถึง 98%เลยนะลูกนะ งั้นรอครูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูไปเอาถุงยางอนามัยมาให้
จริงเหรอครับขอบคุณมากนะครับครู
นี่จากถุงยางอนามัยป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะคะ แต่อย่าลืมเรื่องการเรียนล่ะอย่าทำให้พ่อแม่เสียใจและผิดหวังนะ
ได้ครับ
แม่หนูต้องมาแล้ว
เหนื่อยไหมลูกวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยแม่
มีการบ้านไหมลูก
มีค่ะ
ไปกินข้าวก่อนมานะก่อนทำการบ้านนะ